สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ Worldwide with English กับผม แอดมินเพจ English Station ภาควิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ รายการของเราออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันพุธทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ท่านผู้ฟังครับ เนื่องจากเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยนะครับ ท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็อาจจะนึกถึงเรื่องของความรัก ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้ผมนำเรื่องราวที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบกันถึงตำนานความรักฉบับคลาสสิก มาเล่าให้ผู้ฟังทุกๆท่านกันครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ท่านผู้ฟังหลายๆท่านคงพอจะรู้เกี่ยวกับ Cupid กันมาบ้างใช่ไหมครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์กันเลยทีเดียวแต่วันนี้แอดมินจะขอเล่าตำนานความรักของ Cupid ให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ เรามารับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือปกรณัมปรัมปรา เทพและวีรบุรุษกรีก โรมัน นอร์ส และหนังสือถ้อยคำและสำนวนจากปกรณัมคลาสสิก ก่อนอื่นแอดมินขออนุญาตปูพื้นฐานตัวละครในเรื่องสักเล็กน้อยนะครับ Cupid ในเทพปกรณัมคลาสสิกเป็นเทพแห่งความปรารถนา ความรัก โดยพระองค์เป็นโอรสของเทพีวีนัส เทพีแห่งความงาม และมีธนูกับลูกศรกามเทพ มนุษย์หรือกระทั่งพระเจ้าที่ถูกยิงด้วยลูกศรกามเทพของ Cupid จะเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาซึ่งควบคุมไม่ได้ Psyche Psyche นั้นมีความหมายถึงวิญญาณ หรือลมหายใจแห่งชีวิตเธอเป็นมนุษย์หญิงสาวที่รูปโฉมงดงาม จนมีคนมากมายเดินทางมาเพื่อชมความงามของเธอ จนเทพีวีนัสเกิดความไม่พอใจอย่างมาก เทพีวีนัสเป็นเทพีแห่งความรัก ความงาม และการให้กำเนิด พระองค์เป็นพระมารดาของ Cupid จุดเริ่มต้นตำนานความรักของ Cupid และ Psyche ด้วยความงามของ Psyche นี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้เทพีวีนัส เทพีแห่งความงามไม่พอใจ เพราะผู้คนหันไปหลงไปชมความงามของ Psyche จนลืมบูชาเทพีวีนัส จนเธอต้องวางแผนร้ายให้ลูกชาย Cupid ไปยิงศรกามเทพใส่นาง Psyche เพื่อให้พบรักกับชายอัปลักษณ์ เมื่อคิวปิดเดินทางไปถึง นาง Psyche กำลังหลับอยู่บนที่นอน ในความมืด คิวปิดได้นำศรไปแตะนาง Psyche ทำให้เธอตื่นลืมตาขึ้นมา และทันใดนั้นเอง คิวปิดก็พบว่านางช่างรูปโฉมงดงามเหลือเกิน จนทำให้คิวปิดหลงไหลในความงามนี้ของเธอ จนเผลอเอาศรกามเทพ แตะโดนตัวเองจึงทำให้ทั้งคู่เกิดความรักและความหลงกันและกันขึ้นมา เมื่อเวลาผ่านไปพี่สาวของ Psyche ก็ค่อยๆทยอยแต่งงานออกไปทีละคนทีละคน จนเหลือเธอที่ไม่มีใครกล้ามาขอแต่งงานสักที ทำให้ครอบครัวไปปรึกษาหมอดู และพบว่าเนื้อคู่ของ Psyche นั้นไม่ใช่มนุษย์ ครอบครัวเลยพา Psyche ไปปล่อยไว้บนเขา และณที่เขาแห่งนั้น แซฟไฟร์เจ้าแห่งสายลม ได้พัดพาเธอไปยังหุบเขาเบื้องล่าง ที่นั้นเธอพบกับสถานที่ที่สวยงาม พร้อมกับได้ยินเสียงปริศนาพูดกับเธอว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิมาน ทุกอย่างที่เจ้าเห็นจะเป็นสมบัติของเจ้า เจ้าต้องการสิ่งใด เจ้าจะได้สมดังปรารถนา โดยที่นาง Psyche เองไม่เห็นตัวของเจ้าของเสียงนั้น ซึ่งเจ้าของเสียงก็คือคิวปิด ที่ไม่ต้องการให้เทพีวีนัสล่วงรู้ ตั้งแต่นั้นมา Psyche ก็อยู่ที่วิมานนั้นอย่างมีความสุข โดยมีคิวปิดมาหาเธอทุกคืนโดยไม่ให้เห็นหน้า และเมื่อรุ่งเช้าคิวปิดก็หายไป เมื่อเวลาผ่านไป Psyche ขอร้องกับเจ้าของเสียงลึกลับ ให้พาพี่สาวมาเยี่ยมเธอ คิวปิดก็ได้ทำตามคำร้องขอของนาง Psyche ได้พาพี่สาวทั้งสองมาให้ เมื่อพี่สาวมาถึงเห็นว่าน้องสาวอยู่สุขสบายในวิมานที่สวยหรู ก็เกิดความอิจฉาขึ้นมา เลยออกอุบายยุยงให้นางน้องสาวหรือนาง Psyche นำไฟไปส่องดูว่าเป็นปีศาจร้ายหรือไม่ เพราะถ้าไม่ใช่ปีศาจร้าย ทำไมไม่ปรากฏหน้าให้เห็น และถ้าใช่ก็นำมีดแทงปีศาจร้ายนั้นไปเสีย หลังจากที่พี่สาวของนาง Psyche ได้กลับไป นางเองก็เริ่มลังเลถึงคำพูดของพี่สาว กลางดึกคืนนั้น เจ้าของเสียงนั้นก็กลับมาเช่นเดิม Psyche รอเวลาให้เขาหลับสนิท แล้วนางก็จุดตะเกียงน้ำมันถือมาส่องดูหน้าชายลึกลับด้วยมือข้างหนึ่ง ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็ถือมีดไว้ป้องกันตัว เมื่อส่องดูปรากฏพบว่าเป็นคิวปิดหนุ่มรูปงาม ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้นาง Psyche ตะลึงและเผลอทำน้ำมันในตะเกียงหยดถูกหัวไหล่ของ Cupid Cupid ตื่นขึ้นมาเสียใจมากจึงได้กล่าวว่าความรักมิอาจอยู่ร่วมกับความหวาดระแวง แล้วก็บินจากไปอย่างเศร้าสร้อย Psyche เสียใจกับการกระทำของเธอในครั้งนี้มาก นางร้องไห้จนสลบไป เมื่อนางตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนั้นกลับมาอยู่บนเขาลูกเดิม นางจึงตัดสินใจออกตามหาเพื่อพบกับ Cupid อีกครั้ง กระทั่งนางได้รับคำแนะนำให้ไปบูชาเทพีวีนัส เพราะเป็นมารดาของ Cupid และแน่นอนว่าเทพีวีนัสไม่ค่อยถูกใจกับนาง Psyche เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว วีนัสจึงสั่งให้ Psyche ไปทำภารกิจสามอย่างให้สำเร็จลุล่วง เธอถึงจะมอบสิ่งที่ขอให้ ซึ่งภารกิจที่วีนัสให้ Psyche ไปทำนั้นเป็นภารกิจที่ไม่มีทางที่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะทำให้สำเร็จได้ และภารกิจทั้งสามภารกิจเพื่อพิสูจน์รักแท้ก็คือ ภารกิจที่หนึ่ง Psyche ต้องแยกเมล็ดพืชที่ปนกันอยู่หลายชนิดกองใหญ่ออกจากกันภายในหนึ่งคืน Psyche พยายามทำอย่างสุดความสามารถ เมื่อเวลาใกล้หมดลง Psyche เริ่มรู้สึกหมดหวัง แต่ในขณะนั้นเอง ฝูงมดรู้สึกสงสาร Psyche เธอจึงเข้ามาช่วย Psyche แยกเมล็ดพืชออกจากกันได้อย่างสำเร็จ และด่านทดสอบแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี ภารกิจที่สองคือการนำขนแกะทองคำมามอบให้แก่เทพีวีนัส ซึ่งแกะทองคำตัวนี้เป็นที่ร่ำลือกันว่ามันมักจะขวิดนักเดินทางจนไส้แตก แต่เทพแห่งแม่น้ำก็ได้ให้เข้ามาช่วยคำแนะนำวิธีการเก็บขนแกะได้อย่างปลอดภัย โดยการเก็บขนแกะทองคำที่ติดอยู่ตามไม้หนามต่างๆ ที่แกะทองคำนั้นเดินทางผ่าน และเธอก็ได้ทำจนสำเร็จ และภารกิจสุดท้าย Psyche ต้องเดินทางไปยังยมโลกเพื่อเกลี้ยกล่อมเทพีเพอร์ซิโฟนีเพื่อให้แบ่งความงามของนางหนึ่งหยดและใส่ลงมาในกล่องให้เทพีวีนัส และก็เป็นอีกครั้งที่เสียงที่มองไม่เห็นได้เข้ามาช่วย Psyche เสียงนั้นบอกกับ Psyche ว่าให้นำเค้กข้าวบาเล่ติดตัวเข้าไปเพื่อให้เซเบรัสสุนัขเฝ้าประตูยมโลก และให้นางพกเหรียญติดตัวไปเพื่อมอบให้แก่คนแจวเรือชื่อชารอน พาข้ามแม่น้ำสติกส์ ซึ่งเป็นแม่น้ำในเทพปกรณัมกรีก เป็นแนวแบ่งเขตระหว่างโลกพิภพกับโลกบาดาล Psyche จึงสามารถทำภารกิจสุดท้ายได้สำเร็จและกลับมายังดินแดนของคนเป็นได้อย่างเช่นเดิม เมื่อเธอมาถึงพระราชวังของเทพีวีนัส เธอก็เปิดกล่องที่ใส่ความงามของเทพีเพอร์ซิโฟนี ซึ่งตัว Psyche เองก็หวังว่าจะเก็บไว้เองบางส่วน เพื่อให้ Cupid นั้นได้เห็นความงดงามของเธอเพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งที่อยู่ในกล่องที่เธอเปิดขึ้นมานั้น กลับไม่ใช่ความงาม แต่เต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้เธอนั้นหลับใหล Psyche หมดสติลงและหลับตรงหน้าพระราชวังของเทพีวีนัส Cupid เองซึ่งไปรักษาแผลของตนที่ถูกน้ำมันหยดใส่จนหายดีแล้ว ได้บินกลับมาหาเจ้าสาวของเขาที่กำลังอยู่ในห้วงนิทรา เขากล่าวกับเธอว่าเขาทำผิดและเป็นคนโง่เขลาเอง ความกล้าหาญของ Psyche ในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จัก ได้พิสูจน์แล้วว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นเพียงคนที่มีความรักเท่าเทียมกับเขา แต่อาจจะมากกว่าเขาเสียอีก Cupid จึงนำเอมโบรเชีย น้ำอมฤตของเทพเจ้า ซึ่งทำให้ Psyche นั้นฟื้นขึ้นมาและในเวลาเดียวกัน Psyche ก็ได้เป็นอมตะ รวมถึง Psyche ได้กลายเป็นเทพองค์หนึ่งด้วยกัน ทั้งคู่ครองรักกัน หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาว ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ตั้งชื่อให้เธอว่า Pleasure หรือความสุขนั่นเอง หลังจากฟังเรื่องจนจบแล้วนะครับ แอดมินก็ยังมีคำคมดีๆ จากเรื่องมาฝากท่านผู้ฟังทุกๆท่านอีกด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Love and the soul has sought and after sore trials found each other and that union could never be broken แปลได้ว่าความรักและจิตวิญญาณต่างแสวงหากันและกัน หลังจากการลองใจอย่างแสนสาหัส ทั้งสองต่างพบกันและกัน และการรวมเป็นหนึ่งนี้จะไม่มีวันถูกทำลายลงได้ และมีคำศัพท์หลากหลายคำนะครับ เช่น Psyche เป็นรากศัพท์ให้คำศัพท์หลายคำ เช่น psychology จิตวิทยา หรือ psychopath คนโรคจิต และคำศัพท์จากเทพีวีนัสหรือเทพีอโฟรไดต์คือ aphrodisiac ความต้องการทางเพศ และ aphrodisiac ยาหรือสารกระตุ้นความต้องการทางเพศ และในวันนี้รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็หมดเวลาลงแล้วครับ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ผ่านทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ